การติดแบบไมโครมีจุดเด่นยังไงบ้าง
ไมโครอินเวอร์เตอร์คือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าโซล่าร์ไปเป็นไฟบ้านตั้งแต่อยู่บนหลังคา
ไมโครอินเวอร์เตอร์มีจุดเด่นหลายอย่าง มาดูกัน ข้อที่ 1 สามารถใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงในช่วงเวลากลางวัน โดยไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ ข้อที่ 2 สามารถผลิตไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุดและแม่นยำ ข้อที่ 3 มีระบบความปลอดภัย ตัดการทำงานเมื่อไม่มีไฟฟ้าในระบบโครงข่าย
4. มีสวิตช์ตัดการทำงานในตัวเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ เมื่อระบบการไฟฟ้ามีปัญหา 5. ราคาระบบไม่สูง เพราะสามารถประหยัดค่าอุปกรณ์ประกอบและอุปกรณ์อื่น ๆ 6. สามารถตรวจวัดค่าทางไฟฟ้าต่างๆ และความผิดปกติในระดับแผงได้ 7. แต่ละแผงยังทำงานอย่างอิสระต่อกัน ช่วยให้โซลาร์เซลล์ทำงานได้ดีมากขึ้น
ติดโซลาร์เซลล์วันนี้ติดแบบไมโครอินเวอร์เตอร์ที่ Micro Solar สิคะ